นามรูปก็ไม่เที่ยงแท้ ความคิดก็ไม่เที่ยงแท้ ดีไม่ดีบางทีใจมันก็ไม่เที่ยงแท้ <coughs> นี่คือส่วนที่พระองค์ทรงแสดง ดังนั้น เวลามีคนตายลง โยมจะทำบุญงานศพ ถ้าผู้รู้ก็จะสวดตามบท ตายในระยะแรกๆเขาเลยไปให้บุญ ก็สวดกุศลธรรมากุศลธรรมาหรือพระอภิธรรม7คัมภีร์ พอทำบุญ7 วัน ก็สวด ธรรมจักร <coughs> พอสวดธรรมจักร พอหลังจากนั้น7 วัน 50 วันล่ะ ก็สวดธรรมนิยาม ก็สวดอาทิตย์อานัตธรรมนิยาม เป็นลำดับลำดับไปพอ100 วันก็ย้ำอะไร ก็ย้ำยถาปิเสลาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสังสารวัฏของชีวิต ของความไม่เที่ยงแปรปรวนแปรสภาพไป แล้วก็พูดถึงเรื่องอวิชชาปัจจยา สังขารปัจจยา100 วัน สวดครบพอดี ฉะนั้น เมื่อโยมนิมนต์พระไปเทศ ไปแสดงธรรมในงานศพพระที่รู้ก็ต้องแสดงธรรมไปตามขั้นลำดับนี้ แต่ถ้าพระไม่รู้ก็จะแสดง นึกอะไรได้ก็เทศไปเลย คนฟังก็ไม่รู้ผู้เทศก็ไม่รู้ บอดทั้งคู่ นะเพราะอะไร การแสดงธรรมทุกครั้งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบเสมือนการเปิดของที่คว่ำหงายขึ้นมา หงายขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่เป็นประโยชน์ เปิดของที่ปิดออกมา แล้วก็จุดประทีปคือจุดไฟส่องทางบอกด้วย ส่องทางบอกแล้วยังชี้บอกโน้นทางที่จะไป บอกแล้วยังไม่บอกแล้วยังไม่บอกยังไม่หยุดเท่านั้นท่านเดินไปก่อนแล้วแล้วก็กวักมือมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ควรมา ทางนี้ไม่ควรไป ทางไหนล่ะควรไป ทางไหนไม่ควรมา มัชฌิมาปฏิปทาทางที่ควรจะมาเสพ อัตตกิลมัฏฐานโยคการบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญตบะทรมานมากอย่าไปเลย มันไม่เป็นสุขมันไม่พ้นทุกข์ เนี่ย ท่านก็บอก ประการที่สอง การมริการสุขานุโยคอย่าไปเลยมันยังไม่พ้นภาวะ มันยังวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ อย่าไป คิดดูสิโยม บอกวิธีการบอกวิธีทำ ชี้บอกทางถูกชี้บอกทางผิดชี้บอกวิธีเดิน ไม่มีศาสตร์ไหน ที่สำเร็จรูปอย่างพุทธศาสตร์ อย่างหลักปฏิบัติ มีพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์เดียว <coughs> เป็นแขนงเดียวที่บอกเส้นลายแทงของชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตายตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร บอกไว้ละเอียดชัดเจน บอกไว้ละเอียดชัดเจน แม้แต่นักปรัชญาต่างๆศึกษาปรัชญาโลกศึกษาปรัชญาตะวันตก ศึกษาแล้ว ก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์ก็วกกลับมา ศึกษาปรัชญาตะวันออก ศึกษาปรัชญาตะวันออกเรียกว่าพุทธศาสตร์ทางตะวันออก ก็สงสัยเรื่องวิญญาณ <coughs> สงสัยเรื่องวิญญาณว่าคนเป็นมันมีวิญญาณจริงหรือเปล่า ก็มีการถกเถียงกัน สุดท้ายก็ได้รับคำตอบว่า พระพุทธเจ้านั้นตรัสไว้ถูกต้องดีแล้ว แม้แต่จิตของเรา ที่เป็นตัวจิตแท้ๆ <coughs> ในสิ่งที่รอบๆจิต เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนนิวตรอนถ้าเป็นภาษา วิทยาศาสตร์ นั่นคือเป็นระบบของความรู้สึกและระบบประสาทสัมผัสของจิต ที่อาศัยคลื่นคือตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นตัวคลื่นสื่อรับเข้ามา สู่สถานีใหญ่คือสถานีใจ ต่อมาก็คือ มโนวิญญาณ <coughs> มโนวิญญาณ ใจของเรามันไม่ตายด้าน ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ใจตายด้านนะ ใจของเราไม่เป็นอัมพาต ใจของเรานั้นเปิดกว้าง เรียกว่ามโนวิญญาณ รับรู้ ทุกอย่าง รับรู้เสร็จจากใจมันวิ่งปื๊ดมาที่สมอง สมองน้อยสมองน้อยวิ่งปื๊ดมาที่สมองส่วนหน้า สั่งการ อ้าวโยมนั่ง แอร์เย็นๆบางคนไม่เย็นอาตมานี่หนาวเลย แอร์มันเย็นๆโยมรู้สึกร้อนๆอะไรมันบอกว่าร้อนใจมันบอกว่าร้อนแต่กายมันเย็น บางทีคนนั่งกรรมฐานไป ใจจะขาด เหมือนเพลงเขาจะบอกร้องเพลงใจจะขาดร้อนๆนั่นคือภาวะของสภาวะมโนวิญญาณที่รับรู้สื่อ กันไป วันนี้เป็นวันที่ 23นะ ในภาวะของจิตใจของเรากับกายของเรา ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม โดยการยืนเดินนั่ง นอนกินดื่มทำพูดคิดทำไมจึงต้องโฟกัสไปที่สติ ทำไมจึงต้องโฟกัสไปที่สัมปชัญญะ ทำไมต้องเพ่งไปตั้งไปที่สติสัมปชัญญะ ก็เพราะว่า สติสัมปชัญญะ เป็นสิ่งสำคัญเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก เป็นธรรมบทแรก ที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วก็ย้ำว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก หากเราขาดสติ เป็น <coughs> ยังไงโยมเดินไปถนนไม่ต้องปิดอาจารย์ เราเดินไปตามถนน เราเผลอสติ เดินไปเดินไปไม่สนใจมองซ้ายแลขวา ไปท้องถนนรถชนปั้งตาย สตินี้ไม่อุปการะเราแล้วเพราะเราไม่มีสติ ขาดสติ บางทีขาดสติก็ต้องเสียสตังค์เลย ไม่รู้วางไว้ไหนจอสอร้อยประกาศเงินคนนี้หายคนคนนี้หายใครนั่งแท็กซี่เบอร์ไหน ยี่ห้อไหนหมายเลขเท่าไหร่นั่นต้องเรียกกันไปเอา เพราะขาดสติปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ เดอเดอดาดาเซ่อเซ่อซ่าซ่าเขาเรียกว่าอย่างนั้น เพราะตัวสติมันไม่ต่อเนื่อง จึงเหมือนเด็ก ผู้ปฏิบัติเปรียบเสมือนเด็กอ่อน แรกหัดแรกเดิน บางทีเด็กนี่พอได้กินแล้ว มันดีใจร้องไห้เต้นไป พอเห็นคนอื่นเขากินของอื่นดีกว่าตัวเองก็ร้องไห้อยากจะกินอีก ทั้งที่ของตัวเองมีอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะสติมันไม่ต่อเนื่องเป็นเส้นเชือก ไม่ต้องปิดหรอกไม่เป็นไร <laughs> ยกตัวอย่างให้ฟัง <laughs> เพราะสติมันไม่ต่อเนื่องเป็นเส้นเชือกเป็นเส้นด้าย มันขาดเป็นช่วงช่วงตอนตอน นี้เป็นธรรมดาของสติปุถุชน เป็นสติของปุถุชนดังนั้น จึงมีการทำอิริยาบถต่างๆให้ต่อเนื่องกัน โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้กิเลส ให้พยามารมันเข้ามาทิ่มแทงที่จิตเรา จึงมีการภาวนา ฉะนั้นเมื่อเราภาวนาแล้วจึงใช้คำว่าความเพียร วิริยะคือความเพียร ให้เราพยายามขยันภาวนาบ่อยๆ ภาวนาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ขาดสายไม่ขาดตอน เมื่อเราภาวนาแล้วบาปอกุศลกรรมใหม่ บาปอกุศลกรรมใหม่ที่เราไม่เคยนึกไม่เคยคิด ไม่เคยเห็น อย่างเราอ่านหนังสือพิมพ์โอ้วันนี้มีการฆ่าข่มขืนยกครอบครัว <coughs> ใจเราก็บอกโอ้โหพอรู้จักคนนี้เนอะคนที่เราไม่ชอบใจสมน้ำหน้ามันเอาแล้ว อกุศลกรรมใหม่เกิดขึ้นมาทันที